คุณผู้ชมครับพื้นที่ป่าในประเทศไทยที่ลดลงเนี่ยถูกพูดถึงอย่างมากนะครับล่าสุดก็สดๆร้อนๆกระหึ่มกระแสออนไลน์นะครับกับภูเขาหัวโล้นในจังหวัดน่านดังนั้นในวันนี้เราคุยกันเรื่องของปัญหาป่าไม้พื้นที่ป่าที่ลดลงเพราะอะไรคุยกับดร.อดิศร์ อิศรางกูร ณ อยุธยานักวิชาการจาก TDRI ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับพื้นที่ป่าในประเทศไทยจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยลดลงมากขนาดไหนครับ
ครับ ครับปัญหาการสูญเสียพื้นที่ป่าเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญมากนะครับถ้าย้อนอดีตตลอดเวลาประมาณ 41 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเราสูญเสียพื้นที่ป่าไป 37 ล้านไร่ครับซึ่งพื้นที่อันนี้เนี่ย ถ้าจะลองนึกภาพนะครับเรากำลังพูดถึงพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ประมาณจังหวัดเชียงใหม่เลยครับ
โอ้โห
ครับ
เยอะเหมือนกันนะครับอาจารย์
ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดเปรียบเทียบเนี่ยในวันนี้ประเทศไทยเรายืนอยู่ตรงไหนสำหรับพื้นที่ป่าเมื่อดูกับประเทศเพื่อนบ้านของเราครับ
ครับผมขออนุญาตเทียบกับประเทศที่มีระดับการพัฒนาคล้ายๆประเทศไทยนะครับขออนุญาตดูตัวอย่างประเทศมาเลเซียนะครับหรือประเทศบรูไนเนี่ยประเทศทั้งสองเนี่ยมีพื้นที่ป่าประมาณ 60-70% ของพื้นที่ประเทศนะครับส่วนประเทศไทยเองเนี่ยเรามีพื้นที่ป่าลดเหลือเพียงแค่ประมาณ 30% เท่านั้นครับ
อาจารย์ครับ ที่ผ่านมารัฐบาลทุกยุคทุกสมัยเขาก็มีแนวทางในการอนุรักษ์ผืนป่าโดยเฉพาะยุคนี้คือการทวงคืนผืนป่าแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงครับ
ครับ ไม่ค่อยได้เกิดผลดีเท่าไหร่นะครับถ้าพูดถึงย้อนหลังประมาณ 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นที่ป่าไม้ของประเทศไทยเนี่ยลดลงมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่อดีตเนี่ยเรามีพื้นที่ป่าประมาณ139ล้านไร่นะครับปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ป่าเราเหลือแค่102ล้านไร่เท่านั้นครับ
แต่ว่าก็มีบางช่วงที่ดูเหมือนกับว่ามันจะกระดกขึ้นครับอาจารย์
ครับ ในปี 2543 เนี่ยเป็นช่วงที่เราเปลี่ยนวิธีการอ่านภาพถ่ายทางอากาศนะครับก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าพื้นที่ป่าเราเพิ่มขึ้นแต่ที่จริงแล้วไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยครับ
คำถามสำคัญในวันนี้ครับอาจารย์คือเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ครับ
จุดที่พื้นที่ป่าเนี่ยลดลงเรื่อยๆแล้วพื้นที่ไหนในไทยเนี่ยที่น่าเป็นห่วงที่สุดครับ
พื้นที่ที่มีปัญหามากที่สุดเนี่ยจะเป็นจังหวัดในภาคเหนือนะครับเรากำลังพูดถึงจังหวัดน่านนะครับเชียงรายแพร่แล้วก็จังหวัดเลยพื้นที่เหล่านี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีการบุกรุกพื้นที่ป่ามากแล้วก็สาเหตุสำคัญของการสูญเสียพื้นที่ป่าเนี่ยก็คือการปลูกพืชเศรษฐกิจในที่นี้เรากำลังหมายถึงการปลูกข้าวโพดเพื่อนำไปป้อนให้กับอุตสาหกรรมอาหารสัตว์แล้วก็อุตสาหกรรมปศุสัตว์ครับ
แก้ปัญหายังไงดีครับอาจารย์จากจุดนี้เดินต่อไปทางไหนดีครับ
ครับ ในอนาคตนะครับผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเร่งปรับเปลี่ยนบทบาทของภาครัฐนะครับจากเป็นผู้ที่ดูแลป่าเนี่ยให้เป็นผู้ที่กำกับกฎกติกาสองเราอยากเห็นการเพิ่มบทบาทของภาคสังคมมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะภาคเอกชนนะครับแล้วก็3เราอยากเห็นป่าเนี่ยทำหน้าที่ที่หลากหลายที่ให้ประโยชน์กับประชาชนในหลากหลายรูปแบบเพื่อให้ประชาชนเห็นความสำคัญแล้วก็มาร่วมกันลงทุนที่จะฟื้นสภาพป่าครับ
ครับ นี่คือข้อเสนอเพื่อที่จะฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของประเทศนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์อดิศร์เป็นอย่างสูงครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
พบกันใหม่ครั้งหน้าเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมในช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับ